ก็ insider นะครับเมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกพวก วัยพวกผมเนี่ยวัยผมมันเป็นวัยที่ เข้าสู่อาวุโสแล้วก็มีพวกอาวุโสที่เป็นนักการเมืองที่สนิทสนิทกันก็โทรคุยกัน บรรยากาศวงในเนี่ยคึกครื้นนะครับ ก็ <coughs> เราสทชเอ้ยรวมไทยสร้างไทยก็จะมีคุณหญิงสุดารัตน์มีคุณสุพันธ์มีพี่สุพันธ์ก็สนิทกัน แล้วก็ พรรคอื่นก็มาครบนะครับ น่าจะลงตัวที่310นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ไม่ได้คุยเรื่องกระทรวงกันนะครับไม่ได้คุยเรื่องกระทรวงกันคุยกันเรื่องของแนวคิดคุยกันเรื่องของ ความเป็นไปได้ในการเอานโยบายของแต่ละที่มารวมกันแล้วก็ <coughs> เหมือนกับเป็นสัญญาใจกันว่า ในฐานะที่เราเคยกอดคอเป็นพรรคฝ่ายค้านมาพร้อมด้วยกันเนี่ย เราก็จะ ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล หรือฟื้น เศรษฐกิจสังคมนะครับทำทุกอย่างให้ประเทศไทยดีขึ้น เพราะว่าเหมือนกับว่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ว่าเขาไว้เยอะนะครับ แล้วก็รู้ปัญหาถ้ารู้ปัญหาเนี่ย มันก็ต้องเอาปัญหาเนี่ยมาแก้ นะครับก็แนวทางเป็นอย่างนั้นครับบรรยากาศไม่ได้มีอะไรที่มันซีเรียสเมื่อวานนี้ครับสนุกสนานกัน
นี่พี่ใหญ่คุณกุงพราโมทนะคะ ผู้ฟังที่เหนียวแน่นของเราทุกเช้าใน Clubhouse บอกว่าในความเห็นของพี่ๆคิดว่าใครควรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พี่ใหญ่ฟังนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงศึกษา กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคม
ใจร้อนจังเลย
ใจร้อนจังเลยแม้วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นใจร้อนนะ
คือ อย่างนี้ครับเอาอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
insider เนี่ยเมื่อวานนี้ไม่ได้คุยเรื่องของการแบ่งเค้กเลยนะครับ ผมค่อนข้างชื่นชมกับแนวคิดในการเจรจาเพราะครั้งแรกเจอกันเนี่ยเขาคุยเรื่องของอุดมการณ์ก่อนนะครับเขาเกลี่ยเรื่องอุดมการณ์ อะไรที่ชอบเหมือนกันอะไรที่ไม่ชอบเหมือนกันอะไรที่ทำได้ด้วยกันอะไรที่อาจจะมีบางอย่างที่มาปรับจูนกัน อะไรที่เราจะไม่แตะเลยอย่างเงี้ยครับก็มีการพูดคุยกันเป็นทิศทางแบบนี้นะครับอันที่สองเนี่ย เนื่องจากว่าคราวนี้ก้าวไกลเป็นแกนนำจากรัฐบาลรู้สึกไม่มีพรรคไหนพูดเรื่องของขอกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วมันก็โดยมารยาทเนี่ยเขาก็จะไม่คุยเรื่องแบบนี้ ซึ่งผมเข้าใจเองโดยส่วนตัวผมเองผมคิดว่าเรื่องนี้ทางก้าวไกลหรือพรรคอื่นๆเนี่ยคงจะให้ฉันทามติกับก้าวไกลไปกำหนดว่าใครควรจะเป็นอะไรซึ่ง อันนี้ก็เดาต่อได้อีกนะครับ คุณตะว่ากระทรวงสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสังคมเนี่ย แล้วก็ความมั่นคงด้วยนะฮะเศรษฐกิจสังคมความมั่นคง3ตัวเนี้ยน่าจะเป็นพรรคก้าวไกลเป็นคนดูแลนะครับแต่ใครเนี่ยผมไม่อาจทราบได้ครับว่าเป็นใครครับครับผม
ถ้าเห็นข้อมูล เขาก็แชร์แต่ตอนนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูนะ เพราะว่าในโซเชียลเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลที่ชัดเจนหรือเปล่าหรือว่าเป็นความเห็นนะคะ เหมือนกับว่าอันนี้อ่านนะ เหมือนกับว่า ก้าวไกลจะให้เพื่อไทยดูแลทางด้านเศรษฐกิจ และคุณพิธาเนี่ยดิฉันเห็นเหมือนกับว่าคุณพิธาเนี่ยจะนั่งกระทรวงกลาโหมเองด้วยอ่ะ คุณกรุงบอกว่าในโลกออนไลน์มองว่าอะไรนะไอติมเหรอ คุณกรุงบอกว่าไอติมน่าจะนั่งกระทรวงการต่างประเทศ ส่วนกระทรวงสาธารณสุขกระแสคุณหญิงหน่อยมาแรง พอๆกับหมอเก่ง แบบนั้นด้วยค่ะ คุณสุรชัยบอกว่าชอบว่าที่รัฐมนตรีดีอีคนใหม่ครับ คือใครอ่ะ เขาพูดถึงใครคะ รัฐมนตรีดีอีคนใหม่อ่ะ
คืออย่างนี้ฮะคุณตะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเหมือนกับแต่ละคนก็คิดไปต่างๆนานาผมเชื่อว่าผู้สื่อข่าวเอง <coughs> ก็ไม่ต่างครับคงจริงๆแล้วมันคงประมาณได้ว่าใครจะทำอะไรใครจะอยู่กระทรวงไหนแต่เมื่อวานนี้ด้วยความสัตย์จริงครับในที่ประชุมไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้ครับ คุยแต่เรื่องสัพเพเหระสารทุกข์สุขดิบแล้วก็คุยผมเข้าใจว่าทางก้าวไกลเขาฉลาดเขาพยายามจะเช็คดูอุดมการณ์ทางการเมืองที่คล้ายกันเหมือนกันเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าที่ผ่านมากลุ่มนี้เป็นฝ่ายค้านที่เขา ต้องบอกว่าเขาค้านเขาตำหนิเขามองเห็นปัญหาในขณะที่รัฐบาลเองเนี่ย ก็ถูกต่อว่ามาตลอดซึ่งผมว่ามันมีความท้าทายอย่างหนึ่งของพรรค จัดตั้งรัฐบาลชุดนี้เนี่ยซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านเดิมเนี่ยจะทำยังไงให้สถานการณ์กลับมาสู่ปกติ2จะทำยังไงให้นโยบายต่างๆที่ได้สัญญากับประชาชนไว้ใน1เดือนแรก100วันแรกหรือ1ปีแรกเนี่ยทำสำเร็จนะครับ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นเป้าหมายสำคัญแต่ว่าตัวบุคคลเนี่ยพอจะเดาอะไรได้อยู่แล้วครับครับผม
ผมอยากจะ
แต่ข้อที่จริงยังไม่คุยกันครับ
คือพี่ใหญ่ผมรู้สึกว่ามันเป็น วัฒนธรรมใหม่ของประเทศไทยนะ ซึ่งผมอะดีใจถ้าเกิดขึ้นจริงๆนะครับพี่ใหญ่พี่แจ็คทุกท่านคือว่า เริ่มจากการ รวมอุดมการณ์เริ่มจากการเขียน Common Goal จาก MOU ใช่ไหมฮะแล้วก็จากการเขียน Common Goal ใช้ปัญหาหลักๆที่แต่ละคนเสนอไปเนี่ยเอามารวมกันก่อนแล้วก็จัด ranking priority นะครับ อันนี้ผมขอเดานะปกติแล้วทาง BCG หรือว่าทาง Wood McKinsey เนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นเมทริกอะฮะเขาจะเขียนเป็น4คูณ4หรือ 3คูณ 3ก็ตาม
สี่สี่สี่ช่องใช่ไหม
ครับ4ช่องใช่พี่ก็คือว่า
สี่ช่องใช่ใช่ B B B อะไรนะ
ก็ ครับ
BSC สี่ช่องครับครับ
ใช่ครับ BSC นะครับก็เราก็เขาก็จะมาจัด priority ก็คือว่า มันจะมีอีก metric หนึ่งก็คือจะกลายเป็นว่าเป็นอะไรที่เป็น impact urgency นะฮะอย่างเช่นว่าอะไรก็ตามที่คิดว่าด่วน แล้วก็เหมือนกับว่าทำได้ทันทีทำได้ก่อนเลย แล้วก็อะไรที่มีผลกระทบมากนะครับผลกระทบมากอะไรก็ตามที่อยู่ใน quadrant ที่ประมาณมุมขวาบนพี่ใหญ่นี่ออกไหม ก็จะกลายเป็นว่าอันนั้นอ่ะจะกลายเป็นก่อนสมมตินะฮะสมมติว่าถ้าเขาคิดว่า ผมยกเรื่องที่ผมถนัดในการสมมติว่าปัญหาค่าไฟ มันด่วนอ่ะมันด่วนแต่การแก้ปัญหาค่าไฟมันมีโอ้ยมันมีตั้งแต่ทำได้ทันทีแล้วก็ยังทำต้องใช้เวลาอีก8ปีมันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำได้ทันทีเขาอาจจะเอาตรงนั้นอ่ะขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมว่าเป็นความคิดที่ดีนะที่ว่าใช้ ลักษณะของการแก้ปัญหาเป็นอาจจะเป็นคณะทำงานอะไรเงี้ยนะ แทนที่จะบอกว่าคุณได้จำนวนเท่านั้นคุณเอากระทรวงนี้ไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ผมยังเชื่อนะว่าลึกๆ มันก็ต้องออกมาเป็นสัดส่วนนั่นแหละนะครับตามสัดส่วนแต่ว่า qualification เนี่ยน่าจะนะผมคิดว่าน่าจะมีการ brainstorm แล้วก็เลือกคนที่เหมาะกับงานนั้นๆมากกว่าการที่บอกว่าโอเคมุ้งนี้ของคุณเยอะคุณเอากระทรวงใหญ่ไปอย่างเงี้ยครับผมหวังว่าอย่างนั้นนะพี่ใหญ่
หวังเหมือนกันค่ะคุณปุ๊เพราะว่าหลายสิบปีที่เราเห็นเนี่ยการฟอร์มคณะรัฐมนตรีใช่ไหมเราก็จะเห็นแต่ว่าพรรคนี้ได้สสเท่านี้โควต้ารัฐมนตรีกี่คนก็แบ่งโควต้าไปดิฉันก็สงสัยมาตลอดว่าแบ่งโควต้าเนี่ยแล้วพอโควต้าแบบนั้นเนี่ยคนที่ได้ไปเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถในการบริหารกระทรวงนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของโควต้าแบบนั้นเลยนะ น่าจะเป็นการสะท้อนที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับก็
ครั้งนี้ไม่ได้คุยเลยฮะคุณตะคุณปุ๊
ครับ ครับ
เออ
ไม่ต้องเรียนตรงๆเรียนกับชาวแบไตนะครับ อย่างที่บอกก็คือ ในวงทานข้าวเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย
อืม
นะครับแล้วผมคิดว่าเมื่อวานนี้ความสำเร็จก็คือเขาจูนอุดมการณ์ไปด้วยกัน แล้วก็เหมือนกับเป็นพันธสัญญาร่วมกันว่าจากนี้ไปไอ้ปัญหาที่เราเคยพูดเอาไว้เนี่ยเราเคยด่าเขาเอาไว้เนี่ยเราจะมาทำ1 2 3 4 5 2ก็คือ เขาก็จะกำหนด priority แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้คือเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงเนื้องานนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ก็คงแค่ปรับจูนความคิดกันเบื้องต้นเท่านั้นเองแต่ผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้ต้องมีประชุม1 2 3เพื่อให้ได้ชุดครม.ออกมานะครับ แล้วก็ <coughs> ยืนยันนะครับว่าคราวนี้เป็นความแปลกกว่าทุกครั้งของการฟอร์มรัฐบาลที่ผ่านมาเนื่องจากว่าผมเข้าใจว่าคุณพิธาได้พูดเรื่องของ BCG ใช่ไหมBSC ใช่ไหมคุณปุ๊
ใช่ครับใช่
<coughs> เขาใช้หลักการที่เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ทางด้านไอ้การบริหารงานระดับโลกเนี่ยเอาเข้ามาจับโดยเฉพาะ
ครับ
การกำหนดให้มี Memorandum of Understanding
ครับ
ว่าเราจะทำอะไรนะครับแล้วเขาจะประกาศให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบอันนี้ถึงเวลานั้นประชาชนก็จะรู้เองว่าอันนี้เหมือนจะเป็น เป็นสัญญาประชาคมอันหนึ่งที่จะบอกประชาชนว่า พรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้จะทำอะไรนะครับผมว่าเราลองไปติดตามตรงนั้นดีกว่า แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปจินตนาการครับว่าใครจะคิดอะไรผมคิดว่าตอนนี้ทิศทางมาค่อนข้างดีแล้วครับแล้วก็ อันหนึ่งที่เรากำลังสนใจ แล้วก็ผมคิดว่าทางพรรคร่วมรัฐบาลก็สนใจคือตอนนี้เขาคงจะแบ่งหน้าที่กันไปทาบทามนะครับไปพูดคุยให้ความเข้าใจกับสวนะครับอย่างเช่นเมื่อวานหรือวันก่อน2วันเนี่ย <coughs> เราเห็นคุณสิทธา ดีเบตกับสวบางคนนะครับแล้วก็ วันนี้ก็จะมีอีกนะครับวันนี้เราติดตามต่อไปคือเขาก็จะพยายามใช้ ข้อมูลทำความเข้าใจ ในข้อเท็จจริงนะครับ กับการรับรู้ทั่วๆไปสวบางคนเนี่ยรับรู้ ว่ามันเป็นแบบนี้ซ้ายจัดขวาจัดแต่ความเป็นจริงนี่1 2 3 4 5เขาจะอธิบายแต่ถ้าอธิบายแล้วเสร็จปั๊บ <coughs> เขาจะประเมิน250คนเนี่ยเสียงจะได้เท่าไหร่ไม่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยผมว่าคงมีข่าวออกมาอีกทีครับผมครับ